กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่เจ็ด ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงขนย้ายยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักร การขนสินค้าหนีภาษีข้ามแดน การลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าประเทศ และการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สี่ จุด รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยสิบหก ครั้ง สอง จับกุมตรวจยึดตามพรบยาเสพติด จำนวน หนึ่ง ครั้ง ผู้ต้องหา หนึ่ง คน ยาบ้า สองร้อยสอง เม็ด สาม จัดกำลังพลต้อนรับพันตำรวจเอกกวีพงษ์ชลการ ผู้กำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพล และมอบเงินสวัสดิการให้แก่ข้าราชการตำรวจ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่เจ็ด และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาปอ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมราชบำรุง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหมันขาว สี่ ร่วมต้อนรับพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะ เลขาธิการกอรมน ที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อติดตามสถานการณ์ รับทราบความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน และปัญหาข้อขัดข้องของหน่วย ณ สนามฮอ ร้อย ตชด สองสี่เจ็ด อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ห้า ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เหนือใดอื่นสร้างเกียรติวินัยให้ก้องระบื
หก จัดกำลังพลร่วมงานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สามทับสองห้าหกห้า เจ็ด ดำเนินกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับครูโรงเรียนตชด บ้านนาปอ นายโสวัฒน์ สิงห์รัก ผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาปอ และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ปรับปรุงแปลงเกษตร โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่เจ็ด ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ครับ